สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
เราที่ปรึกษาอีซูซุอยุธยานะครับ ผมผู้จัดการติ๊กนะครับ
มิ้นครับผม
วันนี้เรามารีวิวอีกหนึ่งรุ่นตามคำเรียกร้องในคอมเมนต์มา
อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับอ่า
อ่า อันนี้เป็นตัว
เป็นตัว Z นะครับ ก็คือจะเป็น cab โฟร์ hilander Z ตัว Z เนี่ยก็คือเกือบเกือบท็อปแล้ว
จะมีอะไร Z ธรรมดา Z Active
อ่าแล้วก็ท็อปสุดจะเป็น M มองด้วยสายตาเนี่ยแบบแสงธรรมดาธรรมชาติทั่วไปดูเหมือนจะขาวมากขึ้น ของเก่ามันจะออกอมเหลืองนิดนึง
อืม ออกเหลืองใช่ไหม
นะนะครับ แต่งหน้าทาปากนิดหน่อยนะครับ ด้วยกระจังหน้าแบบ double dimension นะครับ แล้วก็ตัดด้วยโทนสีแบบสองชั้นนะครับ
อืม
สีเทา แล้วก็สีเงินนะครับแล้วก็คาดด้วยลายคาร์บอนเคฟลาด้านข้าง
อือหือ อืม เนี่ยนะ เมื่อวานพี่เห็นนะ ไฟมันส่องตรงเนี้ย
ไฟตัดหมอกก็เปลี่ยนใหม่เป็นสีเทานะครับ
อืม
ใช้โทนสีที่เป็นสีเทานะครับ รับ
อืม
รับกันกับกระจังหน้า
กระจังหน้า
อ่าแล้วมันจะดูหรูหรามากขึ้นนะครับ
อืม
ล้อแม็กลายใหม่นะครับ ดูหล่อมากขึ้น
อืม
ใช้ขอบ สิบแปด นะครับกระจังหน้าไปแล้ว
อืม
ล้อแม็กไปแล้ว
ดูหน้าดูผิวแล้ว
มาดูท้ายบ้าง
มันก็ต้องมาดูท้ายบ้าง เป็นเป็นกลยุทธ์ของการเลือกคู่อ่า
ท้าย อ่า ท้ายแล้วก็ด้านข้างนะครับ มีการปรับแต่งนะครับ ไฟท้ายแบบ รมดำนะครับพร้อมด้วยคิ้วตรงนี้ที่ทำเป็นสีเทาดำด้วยนะครับ
อืม
ให้ดู ดูเข้มมากขึ้นนะครับ
มาดูภายในอ่า
อืม
วันนี้ให้พี่มิ้นเป็นหมอตรวจภายในหน่อย ภายในคืออะไร ทำไงบ้าง อ่ะ มีอะไรบ้าง
ภายในจะมีปรับใหม่โหพอบอกหมอตรวจไปนี่ตาลอยเลย
<laughs> เฮ้ย เบาะนี่แม่ง เฮ้ย อย่างเนี้ย ตัวเนี้ย ในมิวเรามีนี่
ใช่ตกปกติจะได้ปกติตกกะปิ ปกติจะมีอยู่ในมิวนะครับ เทคโนโลยีเบาะคูลแม็กก็คือเวลามันจะเป็นเบาะที่ไม่สะสมความร้อน
อ่า อือหือ
นะครับ ระบายอากาศได้ดีขึ้น นั่งสบาย มีการเดินด้ายแบบใหม่ pattern แบบใหม่ทำให้ดูหรูหรามากขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็ ในชิ้นส่วนที่เป็น soft touch ต่างๆนะครับ ก็จะใช้โทนสีเดียวกัน วัสดุแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นตัวพักแขนตรงกลางนะครับ
อืม
แผงประตูตรงนี้นะครับ เดินด้ายตรงนี้นะครับ
อือหือ
แบบเดียวกันเลย วัสดุแบบเดียวกันเลย
ทำ พี่ดูแล้วดูดุดันกว่าเก่านะดุดันกว่าเก่า
เพิ่มความดุดันและความหรูหรานะครับ
เออความหรูหราด้วย เจอเบาะเข้าไปเนี่ย โอ้โห
และตัว Z จะมีเบาะอ่าจะมีแอร์ด้านท้ายด้วยนะครับ นั่งหลังก็ไม่ร้อน แล้วก็ตัว Z มีฟังก์ชันเพิ่มเติมก็จะเป็นระบบฟังก์ชันที่เป็นอ่า maintenance remind นะครับ ก็คือสามารถดูข้อมูลการเข้าสู่บริการ จะมีระบบแจ้งเตือนการเข้าสู่บริการที่จอ เอ็ม ไอ ดี เลยนะครับ
อ่าพี่มิ้นมาดูดิวันนี้เดือนนี้โปรโมชั่นอะไรตัวใหม่เนี่ย
จอง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมเสื้อเลสแวร์
อ่า อ่า
นะครับคอลเลคชันพิเศษ แล้วก็ตัว Z ตัวนี้ดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท
สี่หมื่นเก้าพันบาท
ใช่ผม
ผ่อนได้กี่เดือนลูก
ผ่อนได้ยาวสุด แปดสิบสี่ เดือน
แปดสิบสี่เดือนเจ็ดปีโอ้โห
เจ็ดปีครับผม พร้อมแต่งแม็กให้ด้วย ถ้าอยากจะถ้าอยากบอกว่าเฮ้ยมิ้นล้อเดิมไม่ชอบอ่ะ
อ่า
อยากจะแต่ง
คืออย่างนี้สำหรับซอแสงมงคลแล้วแต่คำบัญชาของท่านลูกค้าเลย นะครับว่าอยากจะแต่งแบบไหนล้อแม็กมาจากโรงงานไม่สวยชอบไม่ชอบเปลี่ยนไปหาลายมา
ชอบแบบไหนจัดให้แบบนั้น
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจัดให้แบบนั้นจะใส่ฝาแคปร่าใส่ล้อแม็กจะแต่งอะไรมาบอกเราเราทำได้ทุกอย่างแต่ขออย่างเดียวว่าให้มาคุยกับเราก่อนว่าต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้เดี๋ยวเราจะจัด
ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟแนนซ์ผ่านง่าย
ตุ้งส่งล้อให้ ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไฟแนนซ์เรามีสถาบันการเงินอยู่ประมาณสักแปดหรือสิบที่เนาะข้อสำคัญคือสั่นกระดิ่งนะครับว่าว่าปกติช่องเนี้ยจะออกทุกวันเสาร์แต่ณตอนนี้เนี่ยมันมีรถตัวใหม่มาเราจะพยายามรีวิวให้เร็วที่สุดเพื่อท่านผู้ชมจะได้ติดตาม
แล้วก็ คอมเมนต์มาแล้วกันว่าอยากให้เรารีวิวหรืออยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ
อ่า ได้
รถยนต์เนี่ยอะไรบ้างครับผม
อันวันนี้ผมผู้จัดการติ๊กนะครับ
มิ้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ